สองแปดสองแปด ไม้ขาว
แม้ว่าจะได้คุยกันช่วงเบรกนอกรอบไปแล้ว ดูเหมือนว่าอารมณ์ก็ยังไม่ผ่อนคลายลงเลย
ขึ้นแล้ว
<laughs> อ่ะใส่มาให้เต็มที่เลยมา พร้อม
เอา
อ่ะเรื่องนี้มันเป็นยังไงคะ
หลายหนังสือพิมพ์เนาะ
อ่า
พาดหัวกันน่ากลัวโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในบ้านเรา
อ่า เอาแค่เห็นชื่อว่าเป็นปปช้
โอ ย
ก็แบบ
คือเป็นปปช ชื่อจริงไม่ต้องเอ่ยอะเนาะชื่อเต็มอ่ะเพราะยาวมากวงเล็บว่าทุจริตข้างหลังก็พอ
<laughs>
ก็คือคณะนี้ครับได้ลงมา เขาเรียกลงมาสัญจร ลงมาเสวนาจัดโครงการอะไรสักอย่างของปปชเนี่ยที่โรงแรมแห่งหนึ่งในหาดป่าตองนะครับก็ขนสื่อมวลชนอ๋อเป็นเป็นหนึ่งในนั้นเป็นโครงการสื่อมวลชนสัญจรด้วย
ค่ะ อ๋อ
พาสื่อจากกรุงเทพมาทุกสำนักเลยเข้ามาร่วมสัมมนาร่วมเสวนาร่วมสัญจรครั้งนี้
ค่ะ
จัดโครงการไปเรียบร้อย ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ว่า
แจก
เอกสารเหรอ
press release เอกสารให้กับสื่อ
ค่ะ
หัวปปชเลย
ค่ะ
ระบุ การติดตาม
ค่ะ
การทุจริต ที่มีข้าราชการของรัฐ
ค่ะ
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหไล่ยาวเลยครับ
อุ้ย ระบุรายชื่อชัดเจนเลย
ระบุเลยแล้วระบุถึงว่าบุคคลดังกล่าวในกเรียกรับสินบนเท่าไหร่
ค่ะ
ในกเนี่ยเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับเรียกรับสินบนหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
ค่ะ ค่ะ
จากการออกเอกสารสิทธิ์หาดหาดหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
บวกกับอีกสามสิบล้านในการออกอีกหาดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เบ็ดเสร็จอดีตผู้ว่าการจังหวัดคนนี้เรียกรับสินบนเขาใช้คำว่าสินบนเลยนะ รวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
นี่คือหมายความว่าเอกสารระบุอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมยังไม่ได้หมายความว่า
ครับ ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังให้จบก่อนฟังให้จบอ่า
อันนี้คืออดีตผู้ว่า
อ่า
ต่อมาอดีตรองผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ
พร้อมพวกอีกสิบหกคน
ค่ะ
ร่วมกันออกเอกสารสิทธิ์ โดยไม่ชอบ
ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่ของรัฐหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหไล่มาเลยมีเจ้าพนักงานที่ดิน
มีใคร อ่า
มีผู้ใหญ่บ้านมีโอ้โหเยอะเต็มเลยครับ
คือเขาระบุชื่อหมดเลยเหรอ
ระบุหมดเลยหนึ่ง สอง สี่ ห้า ตั้งแต่คั้นเมื่อไหร่
ค่ะ
ตั้งแต่อดีตผู้ว่าการจังหวัดคนนี้ อยู่ในจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
แล้วออกเมื่อไหร่โฉนดและที่อะไร
ค่ะ ค่ะ
ละเอียดยอมรับละเอียดหมดเลยครับละเอียดทุกอย่างชื่อแล้วเรียกรับสินบนเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วมีเงินหมุนอยู่ในเขาเท่าไหร่อ้าวไล่ลงมาครับปั๊บลงมาที่ อดีตนายก
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลปัจจุบันเป็นเทศบาลเขาเลยใช้คำว่าอดีตไง
อ่า ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเทศบาล ปล่อยปละละเลย
อ่า
ให้มีการ
ออกเอกสารเนี่ย
ไม่ ให้มีการใช้สเปควัสดุผิด ทำให้รัฐเสียหาย
อ๋อ
โอ้ยาไปถึงเจ้าพนักงานที่ดินยาไปถึงอดีตนายอำเภอ เรียบร้อย
ค่ะ
โอ้โหแล้วนั่งดูรวมไปถึงการร่วมกันออกเอกสารสิทธิ์ทับพื้นที่ป่าเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถ
อืม
หนึ่งสองสามสี่โอ้ยาวเลยครับ สรุป
สรุป
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เขาลงท้ายคือเขาระบุชื่อระบุทุกอย่างมาเรียบร้อย
ใช่ อ่ะคุณลองอ่านดิ
ระบุชื่อทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วลงท้ายเหรอว่า อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ในชั้นไต่สวนข้อเท็จจริง
อ้าว ก็แปลว่าเขายังไม่ได้ใช่ไม่ใช่เหรอ
คุณแสดงว่ายังไม่กระทั่งยังไม่ได้กล่าวหายังไม่ได้
ใช่ไง
แล้วระบุชื่อทำไมอ่ะ
ผมก็เลยอึ้งเลยผมผมบอกให้อ้าว เขียนเสร็จเขียนตาม press release ที่เขาให้นะอ้าว แต่ละคนเนี่ยมีแยกแยะออกไปเลยนะ อยู่ระหว่าง ถูกไหม อันนี้อยู่ระหว่างกล่าวหา
ค่ะ
อันนี้อยู่ระหว่างการสืบข้อเท็จจริง
ค่ะ
อ้าว ตกลงเขายังไม่ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเลยนะไม่ได้ผู้
ค่ะ
เขายังไม่ได้ตกเป็นผู้กล่าวหาด้วยถูกกล่าวหาด้วย
ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมเอ่ยชื่อเขาว่า
อืม
โอ้ยสื่อส่วนกลางปามปาม
แล้วมีแต่สื่อส่วนกลางเหรอพี่
ท้องถิ่นก็เสนอ
อืม
หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ในบ้านเราก็เสนอ
เสนอได้เหรอ
เสนอไม่เท่าไหร่มีรูปด้วย
เฮ้ยเสนอได้เหรอ
ครับโทษนะครับขอเอ่ยนามหนังสือพิมพ์เสียงใต้รายวันเนี่ยพาดหัวใหญ่แล้วมีรูปเจาะอีกสี่ท่านเป็นรูปผู้ว่า รองผู้ว่า นายกเทศมนตรีแล้วก็ปลัด เงียบทำไมอ่ะ
<laughs> เรางงว่าแล้วจริงๆมันเสนอได้เหรอไม่
ก็
เขายังไม่ได้
เขาก็อย่างนี้ครับในฐานะสื่อเนี่ยก็หลายคนก็มีคนโทรมาถามผมว่าเฮ้ยพี่ก๊อฟ มันเสนอได้เหรอ
อ๋อมันเสนอได้เหรอ
ผมบอกว่าตามความรู้สึกผมนะครับ เออ เขาเขายังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
หรือ นำหลักฐานทั้งหมดส่งให้กับเพราะปปชเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนของการทำงานแล้วเขามีคณะกรรมการอีกนะ
อืม
ปปชเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะตรวจสอบการทุจริตของเจ้าที่ของรัฐถูกไหมครับ เขาก็จะส่งขั้นตอนให้กับปปงหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้อง อ้าว มันก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาดิว่าเขาทุจริตอ่ะ
อืม อืม
แล้ว
ถ้าลงไปปุ๊บหรือเอ่ยชื่อไปปุ๊บคนอ่านเขาจะตัดสินทันทีเลยนะ
ไม่แต่คือตอนนี้ <laughs> คนอ่านเอาอย่างเงี้ยผมเข้าไปดูคอมเมนต์หลายคนโพสต์หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ที่ผมเอ่ยนามไปสักครู่เนี่ยก็มีคนเนี่ย ใช้โทรศัพท์ถ่ายหน้าหนึ่งของของหนังสือพิมพ์ดังกล่าวแล้วไปโพสต์
ค่ะ
ผมเข้าไปอ่านการแสดงความคิดเห็น หลายคนก็บอกโอ๊ยเพิ่งรู้เหรอเขาเป็นกันอย่างนี้มาตั้งนานแล้วหลายคนก็บอกโอ๊ยเดี๋ยวก็มวยล้มต้มคนดู คือแต่ละคนไม่เชื่อ
ค่ะ
หลายคนยังบอกแล้วอ้าวแล้วตกลงตกลงตกลงมันสรุปยังไง
ยังไง อ่า
เพราะ พาดหัวเนี่ยก็จะรู้อีกอย่างหนึ่ง แต่เนื้อหาอย่างที่ผมเขียน
อืม
ซึ่งเนื้อหามันสรุปไม่ลงไง
อืม
คุณนกเชื่อไหมผมเขียนส่งสังกัดผมเนี่ย ผมใช้คำว่าผมใช้ตำแหน่งหมดเลยนะ ผมไม่ใช้ชื่อเลย
อยู่ในขั้นตอนเตรียมแจ้งข้อกล่าวหา
ใช่อย่างเงี้ยเตรียมแจ้ง ก็ยังแม้แต่แจ้งแล้วก็ตามอ่ะถามว่าเมื่อแจ้งแล้วก็แค่แจ้งเจ้าหน้าที่รับแจ้ง แต่ขั้นตอน มันต้องสู่ขบวนการของศาลถูกไหมครับ จนสิ้นสุด
อืม
เอาง่ายๆเนี่ยสื่อคงไม่รอสิ้นสุดหรอกเหมือนผมเหมือนกันก็คงไม่ได้ถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหาโดยพนักงานสอบสวนหรือก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ กับรัฐกับคดีพวกนี้เราดำเนินการได้แล้วเราเขียนได้แล้วแต่อย่างที่คุณนกอ่านน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ระหว่างการเตรียมอยู่ระหว่างการสืบ
ค่ะ
ข้อเท็จจริง อ้าวแล้วตกลง เขายังไงเหรอ แล้วแล้วชื่อที่ออกมาเนี่ย มันมัน เราเป็นสื่อเราพึงกระทำได้ไหม
แต่อย่าลืมว่า มันก็พูดยากอีกเพราะว่าตอนที่เขาไปร่วมสัมมนาเขาได้เอกสารมาจากหน่วยงาน
ใช่ครับก็คือที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในฐานะเราเป็นสื่อ
ค่ะ
สื่อก็จะบอกว่าอ้าวก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นคนให้
เอกสารไปให้อ่า
เข้าใจครับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นคนให้ โทษนะครับถ้าถ้าผมเป็นบุคคลที่ถูกกล่าวถึงในเนื้อหาเนี่ย มันก็ฟ้องได้สองส่วนก็คือจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สอง
ค่ะ
จำเลยที่หนึ่งก็คือผู้ที่ให้เอกสารกับจำเลยที่สอง
เจ้าของเอกสารอ่า
จำเลยที่สองก็คือผู้นำเสนอ
ค่ะ
คือคือ เข้าใจครับว่าพฤติกรรม
รู้ว่ามันผิดตั้งแต่คนแรกแล้วนะ คนแรกที่ทำเอกสารออกมาเนี่ย
คืองงอ่ะผมผมอึ้งเลยอ่ะได้เอกสารเฮ้ยเอกสารกล้าระบุขนาดนี้คือสื่อก็ยังบอกเอ้ยก็ปปชระดับปปชอ่ะ
ค่ะ
เป็นคนให้เอกสารเชื่อถือได้ไหมล่ะเป็นเราเราก็เชื่อถือได้แต่ที่เราไม่ไม่กล้านำเสนอเพราะเมื่อเราอ่านรายละเอียดมากขึ้นน่ะ
ค่ะ
โอ้โหแต่ละคดีเนี่ย
อืมหนักๆทั้งนั้นเลยนะ
อยู่อยู่ระหว่างการไต่สวน
อืม
อยู่ระหว่างการสืบเสาะอยู่ระหว่าง คือทุกอย่างยังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่สะเด็ดน้ำ
ค่ะ
ว่า ชื่อที่ถูกเอ่ยมาเนี่ยกระทำความผิดจริงไหม
จะ จริงไหมใช่
คือเราเองเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับ ผู้นำเสนออย่างที่หลายคนโอ้ยสื่อตัดสินไปแล้ว นั่นเห็นไหมก็ก็สมควรถูกเขาว่าแล้วครับถ้าเอ่ยชื่อเขาอย่างเงี้ย
เรา แต่ว่าแต่ว่าถ้าเราพูดถึงข่าวนี้มากไปกว่านี้เนี่ย
ซึ่ง
เรา <laughs> จะไปล่วงหน่วยงานที่ออกเอกสารหรือเปล่าคะอ่า
อ๋อไม่ครับคือเราเราเราจะพูดว่าเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเอกสารชิ้นนี้
ออก
เมื่อปปชให้ให้ให้กับสื่อเราก็สื่อ
อืม ค่ะ
แต่การที่เราจะนำเสนอต่อมันอยู่ที่ที่เราและ
อืม
ปปช.ก็ถือว่ามันเป็นเอกสารที่เขาทำงาน
ค่ะ
เขากำลังทำงานชิ้นนี้อยู่
เหมือนส่งรายงานอย่างเงี้ยเหรอให้ดูอ่ะ
อ่า ก็คือเนี่ยเป็นเอกสารที่ปปชเนี่ยทีมคณะกรรมการของปปชกำลังทำงานอยู่เนี่ยมีเรื่องหนึ่งดังต่อไปนี้หนึ่งสองสี่ห้า มีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง
จริงไม่รู้ แต่ถึงยังไงนึกว่าไม่ระบุชื่อก็ได้
ก็อย่างผมผมไม่ระบุเลยผมระบุตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตำแหน่งอดีตผู้ว่าการจังหวัดอดีตรองผู้ว่าการจังหวัด โอ้มีกี่คนล่ะอดีตทั้งนั้นเลยก็ที่ปลดเกษียณไปลาออกไอ้เอ่อเอ่อย้ายไป ก็ก็งมเข็มได้เพราะอะไรเพราะทุกอย่างมันยังไม่ไม่จบ
อืม
แต่ตอนนี้ รูปมันถูกเผยแพร่
อ๋อ
ตำแหน่งชื่อ อยู่ยากแล้วอ่ะผมเป็นหลายๆท่านที่ถูกเอ่ยชื่อซึ่งเฮ้ยฉันยังไม่ทันสู้เลยอ่ะ
อืม อ๋อ
ฉันยังไม่ได้เอาเอกสารไปแจงเลยเรื่องอย่าง ฉันยังไม่ได้ไม่ได้ถูกปปชเรียกไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ปปชผมเชื่อมั่นเขาอยู่ระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริงคือจากเอกสารจากพยานอย่างที่ปปชทำงานมาหรือจากเจ้าที่ของรัฐที่ลงมาทำงานโดยเฉพาะ การตรวจสอบที่ดินของอุทยานแห่งชาติสิรินาถ คุณนกท่านผู้ชมครับอุทยานแห่งชาติสิรินาถเนี่ย เมื่อเมื่อวานผมได้พูดคุยกับผู้บัญชาการสำนัก อุทยานแห่งชาติ พี่สมศักดิ์ ตัดสินใจลาออกแล้วครับ
อืมนี่ไงกำลังจะเป็นข่าวต่อไปไงจะคุยต่อว่าเนี่ยถ้าลาออก
เนี่ย ขอ ออกก่อนสามเดือนที่จะปลดเกษียณท่านจะปลดเกษียณสามสิบกันยานี้
ค่ะ
ท่านเป็นนักเขาเรียกนะนัก อนุรักษ์คนหนึ่งเลยที่ต้านเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์
ค่ะ เหตุผลคืออะไรอีกนิดเดียวเอง
เหนื่อยครับเหนื่อยในที่หมายถึงว่าพยายามเต็มที่แล้วครับแต่ติดปัญหามากในการจะเพิกถอนคนที่บุกรุกอ่ะ อีกแล้วครับ
อืม
เอาง่ายๆเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมคงเคยได้ยินท่านพี่สืบนะคะเสถียร
ค่ะ
นะครับ
อืม
ต้องฆ่าตัวตายเพื่อจะให้เป็น ตัวอย่างเป็นบทเรียนหรือให้ทุกคนตื่นขึ้นมาเพื่อจะอนุรักษ์ป่า
อุทาหรณ์นะอืม
อันนี้ลาออกครับไม่ไหวแล้วถามว่าโอ๊ยก็ใช่ดิอีกสามเดือนจะปลดแล้วทำมาลาออก
ค่ะ
เขารอยอมลาออกนะครับเพราะ
อืม
เขาก็บอกว่า ผมถามว่าพี่มันอีกแค่ไม่กี่เดือนเองอ่ะ
นิดเดียวเองอ่า
พี่ปลดเกษียณสามสิบกันยาก็เต็มเทอมแล้ว เขาก็บอกว่าเขาจะอยู่ไปทำไมเพราะว่า ทำมาขนาดนี้ ก็ไม่คืบเลย
อืม
ทุ่มเทขนาดนี้ก็มีแต่ศัตรู คือเขาก็พยายามรวบรวมเอกสารที่มีการบุกรุก
ค่ะ
ในเขตพื้นที่ป่าของ อุทยานแห่งชาติสิรินาถเนี่ยครับ
ก็คือที่เราขึ้นภาพอยู่นะคะท่านผอ
เนี่ยครับ อ่า คนหนึ่งที่คนคนนี้ที่ผมยอมรับ รวมไปถึงตอนนี้มีพี่คนที่ยังสู้อยู่
ค่ะ
หัวหน้าทีมพยัคฆ์ภัย
ค่ะ
พี่ชีวภาพ
ค่ะ
ชีวธรรมเมื่อก่อนเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถ
อืม
ปัจจุบันเป็นหัวหน้าชุดใหญ่ในการดูแลป่าทั้งประเทศ
อืม ค่ะ
หลายท่านผู้ชมคงเคยได้ยินชุดพยัคฆ์ภัยนะครับ
ค่ะ
นี่อีกคนที่ยังสู้อยู่ ผมก็กลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยแกจะถอดใจเหมือนกัน ตอนนี้ทางผอ.สมัครเนี่ยเจอปัญหาเยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆหลายๆเรื่องที่แกพูดให้ผมฟังก็คือปัญหาเดิมๆครับ ขอเอกสารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้ว
ไม่ให้ หาย ไม่มี
มันทำให้ตามเรื่องอะไรไม่ได้อะทำให้ใช่ไหม
มันต่อจิ๊กซอว์ไม่ได้ไงครับเขาต่ออยู่แค่แผงเดียวมันไม่มีตัวต่อมาให้เต็ม
อ๋อ อืม
วันเมื่อเขา คนใหม่มาผมกลัวมันมีการล้มกระดานไง
อืม
แกะจิ๊กซอว์ออก แล้วเราค่อยมาเรียงกันใหม่แล้วเมื่อไหร่อะครับ
อืม
ผมคิดแล้วรูปการมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วประชาชนในพื้นที่คนภูเก็ตที่อยู่ในพื้นที่ถลางรวมไปถึงนักธุรกิจหลายคนก็คิดเหมือนกัน หลายคนก็บอก ก็คอยดูมันจะยึดได้ยังไงก็สร้างโรงแรมไปแล้วอะ
อืม
ขายกันไปแล้วตกทอดไปรู้กี่ generation แล้ว เจ้าของที่ไปออกสคหนึ่งจริงๆตายไปแล้ว ปัจจุบันเป็น เอ่อเมื่อคนออกสคหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วทายาทก็ขาย
อืม
ปัจจุบันตกเป็น generation ที่สี่หรือห้าไปแล้วด้วยซ้ำถ่ายมือไปหมดแล้ว
อืม
คนซื้อก็ซื้อโฉนด เขารู้ไหมล่ะว่าออกมาโดยไม่ชอบโฉนดตาคุดออกมาจากสำนักงานที่ดินออกมาจากกรมที่ดิน
อืม อืม
สุดท้ายกลับกลายบอกเขาว่าขั้นตอนมันผิด เขาลงทุนเป็นพันๆล้าน
ไปแล้วอืม
ผมไม่เคยโทษผู้ประกอบการเลยนะ จริงๆผมตามคดีนี้มาตั้งแต่สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ก่อนเข้าสู่กระบวนการของอุทยานแห่งชาติตั้งแต่ สิบเก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงวันนี้เราก็ยังตามเรื่องพวกนี้ถามดิมันมีอะไรดีขึ้นมั่ง ตั้งแต่สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง แล้วณวันนี้ไปดูกันบ้างไหม
อืม
ว่ามันอยู่ไหม ไอ้เขตที่มาตีความกันว่าเป็นเกษตรกรเกษตรกรรมณวันนี้พื้นที่ดังกล่าวที่ได้คืนมามันอยู่กันบ้างไหม
อืม
นั่นเรื่องหนึ่ง สอง พื้นที่ป่าบ้านเราซึ่งมันมีน้อยมากยังมีอีกนะครับประเด็นที่ออกเอกสารสิทธิ์ทับพื้นที่ป่าเขาลวกเขาเมือง
อืม
เขานางพันธุรัตน์เขานาคเกิด รวมไปถึงอดีตรองผู้ว่าราชการคนหนึ่ง ไปออกเอกสิทธิ์ วงเล็บรักษาการแทนผู้การจังหวัดออกเองที่ดินของตัวเองอ่ะ ออกในน้ำตกกระทู้เลย ผมมาไปดูมากับตาแทบจะร้องไห้เลยผมบอกให้ รถแมคโครไปอยู่ในนั้นในเทือกเขากระทู้อ่ะ พอผมเข้าไปผมเดินเท้าเข้าไปสองชั่วโมงคุณนกท่านผู้ชมมีแต่มีแต่ทุเรียนป่า
ค่ะ
แต่มีรีสอร์ท ลำธาร มีท่อ พี วี ซี
นานยังเนี่ย
ไม่ เมื่อปีที่แล้ว เนี่ยแล้วก็เจ๊คนเนี้ยอันเนี้ยรองผู้ว่ากันแต่คนเนี้ยก็เป็นอยู่ในโผของปปชนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ก็มี ก็อยู่ในโผของของปปชแจกเพจรีลิสเหมือนกันเป็นอดีตรองผู้การจังหวัด
อืม
นี่ก็มีที่ดินอยู่ในย่านของกระทู้ โอ้โหเป็นพันไร่อยู่ในหุบเขา
อืม
คนนอกไม่มีใครเห็นเลย รถรถไปถึงได้ครึ่งทาง เดินเข้าไปโอ้โห สุดท้ายมีรถแมคโครไปจอดอยู่ผมงงเข้ามาได้ไง
พี่พี่ดันด้นเดินเข้าไปดูเลยเหรอ
ผมไปกับพวกเนี่ยพยัคฆ์ภัยผมเนี่ยแหละปัจจุบันตรวจอยู่ทั่วประเทศ
ที่ไปไปมามันเกี่ยว
ผมไปกับปปท
อ๋อ
ปัจจุบันท่านเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
อืม
พี่ดุษฎีเนี่ยสุดยอดผมไม่บอกให้ ปัจจุบันรับเรื่องร้องเรียนเรื่องของกระทรวงยุติธรรมหมดเลยเนี่ยแกเป็นคนถูกเมื่อก่อนแกเป็นไอ้นี่ เลขานุการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สุดท้ายก็ย้ายไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมพี่ดุษฎีเนี่ยแหละพาพวกเราเข้าไป แกชี้เลยกลาง จี พี เอส ดูกันเลยเนี่ยเขตป่าไหมดูดิเขาโลกเขาเมืองดูดินี่
อืม
น่าเกิดไหม กำมะลาไหมคุณนกใช่ไหมมีโรงแรมสองโรงแรมนะนี่ผมผ่านไปผมยัง ยังแค้นแทนประเทศชาติอยู่เชื่อไหม ทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่มีคนสานต่อ
เราทำไงอ่ะทีนี้
ทำไงอ่ะไอเรามันโอ้ยเอาไม้จิ้มฟันไปงัด ไม้ซุงมันเป็นไปไม่ได้คุณนกสุดท้ายเขาก็บอกว่าเขามีเอกสารสิทธิ์อ่ะ
ก็อย่างที่พี่ก้อบอกว่าพี่ก้อไม่โทษผู้ประกอบการหรอก
ไม่รู้เรื่องหรอกครับผู้ประกอบการน่ะอย่าไปโทษเขาเลยมันปลายทางแล้วต้องโทษต้องโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม อืม ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมครับผมเคยคุยกับช่างรังวัด ของสำนักงานที่ดินเนี่ย ถามว่าโทษนะครับพี่พี่เข้ามาวัดได้ไงในเขตป่าเนี่ย
อ่า
ไม่เคยมา
อ้าว
เอาวัดจากแผนที่อะ ง่ายไหมล่ะ
ช่างรังวัดยังไงมันก็ต้องไปที่มันต้องไปถึงที่
จริงๆมันจะเข้ามาวัดได้ไงคุณนกมันป่าทั้งนั้นมันเข้าไม่ได้ป่าดงดิบ เล่นวัดกันทาง จี พี เอส จากแผนที่เลย
โอ้โหขนาดนกจะรังวัดที่ต้องพาเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เลยนะพี่ก๊อฟ ต้องพาไปถึงลุยน้ำก็ต้องไปนะบุกเข้าไปนะ เขาวัดกันอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวัดจากแผนที่ได้ด้วยเหรอ
ก็ถามเนี่ยสุดท้ายอ่ะก็จะมีเจ้าที่รังวัดที่ต้องลงภาคสนาม
ค่ะ
เมื่อเขาลงไปปั๊บ หงายเด
ไงอะ
หงายเดก็คือเฮ้ย มันรังวัดยังไงอ่ะมันรังวัดไม่ได้มันเขตป่า
มีเด็ดกว่านี้อีกมีที่ประเภทรังวัดแล้วเข้าไปอยู่ในทะเลอะเข็มเข้าไปอยู่ในทะเล
อ๋ออันนั้นนานแล้วผมเคยไปตามหมุดอยู่กลางทะเลก็มีเขาคงวัดตอนน้ำลงอ่ะ
เออ เออ <laughs>
เอาจริงๆคุณคุณน้องนี่เรื่องจริง มีที่ย่านแถวทางทะเลอ่ะผมเคยตามคดีนี้เหมือนกันห้างโรงแรมดังในอดีต
อ่ะ
โอ้เป็นทอเดอะทาวน์เหมือนกันสมัยนั้นมีรัฐบาลบอกว่าเอาไม่เป็นไรไม่รื้อถอนก็เดี๋ยวจะเอามาให้เช่า
อ่ะ
สัญญาระยะยาวไปสามสิบสิบเงียบ
อืม
ที่ประธานบัตรเหมืองแร่บ้านเรานิยมมากเลย
ค่ะ
ที่ประธานบัตรเหมืองแร่แล้วไม่ได้ส่งคืน
ค่ะ
มาออกเอกสารสิทธิ์ ว่าบ้านเราทำเหมืองแร่ไง
อ่า
เมื่อก่อนก็เช่า
เขาเลิกทำเหมืองแร่ตั้งนานแล้วอะ
ก็นั่นแหละแต่ไม่ได้คืนไง ไม่ได้คืนแล้วก็ก็เอามา ออกโฉนด เหมือนกันครับคือคือเราไม่ได้กล่าวหาสำนักงานที่ดินนะครับ แต่เราเราเข้าไปตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยซึ่งหน่วยงานของรัฐก็หงายเงิบเหมือนกัน
อืม
วัดกันยังไงเนี่ยต้นทุเรียนห้าคนโอบ
อืม
ทุเรียนป่าผมว่าโอ้โหผมไม่เคยเห็นต้นทุเรียนป่าใหญ่ขนาดนี้ซึ่งไม้สามารถสร้างบ้านได้เลย
ค่ะ
มีลำธารไหลผ่าน เอาหมุดปักวัดกันเลยปืดปืดปืดผมไปยืนเป็นหน้าผาคุณนก
อืม
เป็นชั้นระดับชั้นก็คือมันเป็นธรรมชาติที่โอ้โห นี่มีความสวยงามมากข้างในอ่ะ นึกถึงว่า มันออกออกเอกสารสิทธิ์ได้อย่างไร นั่นคือปัญหา คือผม
แล้วแถมเจ้าหน้าที่รัฐนี่คือมันก็มีสมัยหมดไปแล้วขึ้นมาใหม่แล้วคนใหม่จะตามยังไง
โอ้ ผมอ่ะพูดคุยกับช่างรังวัดท่านนั้นอ่ะปลดเกษียณไปแล้วด้วยนะ
ค่ะ อ่า
ยังต้องกลับมาโดนคดี มีไม่รู้กี่กี่เจเนอเรชันแล้วบายพาสเนี่ยผมเคยไปตามคดี เขานางพันธุรัตน์
อ่า
ออกให้กับหมู่บ้านดังแห่งหนึ่ง ปลดเกษียณแทบเดินไม่ไหว เมื่อก่อน ดี เอส ไอ บ้านเราไม่มีมีแต่กองปราบ กองปราบลากตัวมาชี้ อ่าคุณชี้นะคุณออกโฉนดตรงไหน
อืม
คุณนกท่านผู้ชมครับยังจำไม่ได้เลย
อืม
ยังจำไม่ได้เลยว่าคุณออกมาได้ยังไง
โหภูเก็ตเรานี่นะที่เรื่องที่นี่นะ
บ้านบ้านเราครับท่านผู้ชมครับ การต่อสู้เรื่องการออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบเนี่ย เราตายไปแล้วก็ยังสู้ไม่จบ
อืม
เพราะมันพิสูจน์กันกันไม่ได้ระหว่างกระทรวงกับกระทรวง
ค่ะ
นึกออกไหมครับ กรมที่ดินกับกรมอุทยาน
อืม
ใช้แผนที่เหมือนกันหรือไม่
อืม นี่กำลังสงสัยว่าเขาใช้แผนที่ไม่เหมือนกันหรือยังไง
นั่นไง ผมยังงง
เขาใช้คนละแผนที่หรือยังไง
สอง ใครอยู่ก่อนใคร
ค่ะ
คนอยู่ก่อนหรือมีป่าอยู่ก่อน
อ๋อ
สู้กันมาหลายบทหลายความแม้แต่จังหวัดภูเก็ตหรือทั่วประเทศจะชอบสู้กันอย่างเงี้ย สู้กันว่าฉันอยู่ก่อนที่จะเป็นป่า
ค่ะบ้าเหรอคนจะอยู่ก่อนป่าได้เหรอ
ไม่ไม่ฉันอยู่ก่อนที่จะประกาศเขตป่าพูดผิด
อ่า แสดงว่าเมื่อก่อนคุณอยู่ในป่าอย่างเงี้ย
ไม่เมื่อก่อนยังไม่มีการประกาศเป็นเขตป่า
ค่ะ
ก็อาจจะเป็น ปกติ
ค่ะ
แล้วค่อยมาวัดแล้วแล้วก็มีพอมันจะมีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเพิ่งมาประกาศจริงๆคุณนก
อืม
ยิง อันนี้ก็ต้องไปสู้กันชั้นศาล ศาลท่านก็จะวิเคราะห์อ่าคุณอยู่มากี่ชั่วโคตรแล้วตรงเนี้ย
อ่า
ซึ่งอดีตคุณไม่รู้ว่าเป็นป่าเพราะยังไม่มีการประกาศเป็นเขตพื้นที่ของป่า
อ่า ไม่ไม่ประกาศอ่า ค่ะ
ป่าสงวนแห่งชาติหรืออุทยานแห่งชาติไม่เหมือนอีกนะ
อ๋อนี่มันจะเลี้ยวไปเหมือนเรื่องที่พี่ก๊อฟเคยคุยเรื่องชาวไทยใหม่เหมือนกันนะเอาว่าคนอยู่ก่อน
เหมือนกันเลย
เออมันคนอยู่ก่อนที่จะมีเอกสารสิทธิ์หรือว่า
ตั้งมาก่อนครับ
เออ
ตั้งมาก็ออกได้เลย
อะไรนะตั้งหรือตังตัง <laughs> นึกว่าตั้งมาก่อนตัง
ตั้ง ตั้งมาก่อน
อ๋อก็อยู่ได้เลย
เอาชาวเลก็อยู่มาเกี่ยวชั่วคนน่ะ
อ่า
เขาไม่มีเอกสารสิทธิ์
แล้วไม่ไม่ไปทำเอกสารสิทธิ์
นายทุนไม่รู้มาจากไหนอยู่กรุงเทพด้วยซ้ำ
อ่า อืม
มีเอกสารสิทธิ์ทั้งแหลมเลย
อืม คล้ายๆกันเลยเนาะ
ลักษณะใกล้เคียงก็คือรูปแบบ
ค่ะ
ใกล้เคียงกัน บ้านเราเนี่ย ผมบอกแล้วไม่จบแค่นี้แล้วครับ คดีความที่ปปชนำเสนอข้าราชการรายชื่อหรือเปิดเปิดโผที่เราเรียกเปิดโผออกมา อันนี้ยังจิบจิบ
ค่ะ
มีอีกครับ
ยังมีอีกเยอะ
มีอดีตผู้ว่าอีกเยอะ
เยอะ อืม
มีบางคนก็ไม่เป็นคดีก็เยอะ
ค่ะ
ใครมาอยู่ภูเก็ตเนี่ยส่วนใหญ่มีบ้านหมดแหละครับ
<laughs> เอาละ
อะไรผมพูดอ้าวผู้ว่าจริงๆเขามีบ้านมีช่องอยู่ทั้งนั้นแหละ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนข่าวเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมาเรื่องธรรมชาติบ้าง
เมื่อกี้ก็ธรรมชาติที่เข้าป่าที่ผมพาไปกระทู้อ่ะ
เรื่องภัยธรรม นี่นี่นี่ ภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติบ้างนะจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเข้าสู่ช่วงสนทนาแล้วแต่ว่าเรามีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยเขาเลยบอกให้พี่ก๊อฟพูดไปเรื่อยๆ
อ๋อ ไม่มีอีกแล้ว
อ่า
เป็นเป็น
ใครไปทำอะไรเทคนิคไม่รู้
เป็นวิวิทยาลัยบ้างแล้วไหม
<laughs> อ่ะเรื่องทำไมคะฝนตกแล้วมันยังไงโรงพักป่าตองไปเกี่ยวอะไรด้วย
ผมว่ามันเป็นแลนด์มาร์ค
จริงเหรอ
อืม เป็นแลนด์มาร์คของเมืองป่าตองไปแล้ว
ค่ะ
เวลาฝนตกคุณดูภาพดิ
ยังไง ฮะ
แลนด์มาร์คไหมล่ะ ผมว่ามันเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรกระทู้หรือคนบ้านเราเรียกป่าตองป่าตองอะนะ
มันเป็นเพราะมันอยู่ในที่ลุ่มหรือเปล่าหรือว่ามันมีขยะมีอะไรเข้าไปติด
หนึ่งแล้วครับอันนั้นคืออย่างที่คุณนกพูดถูกสอง
อ่า
หน้าโรงพักเนี่ย เขามีคลองคลองเนี่ยชื่อ คลองวังขี้อ้อน
อยู่ตรงไหนอะข้างหน้าเลยเหรอ
ก็คือมาจากน้ำตกวังขี้อ้อน
ค่ะ
คนภูเก็ตปะเนี่ยรู้จักน้ำตกวังขี้อ้อนไหม
คนภูเก็ตแต่ไม่ได้อยู่ป่าตอง
รู้จักน้ำตกวังขี้อ้อนไหม
ไม่รู้จัก
ใช่
<laughs> อ่า อ่าให้สรุปสั้นๆข่าวนี้ยังไงแล้วยังไงอ่ะ
เมื่อเมื่อน้ำเมื่อฝนปริมาณฝนตกลงมาหนักเนี่ย
ค่ะ
โรงพักกระทู้เนี่ยเป็นแอ่งรับน้ำไปก่อนเลย
พอดีเลย
ครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยหน้าโรงพักเนี่ยก็จะเป็นลำคลองของวังขี้อ้อนที่น้ำตกหลังวังขี้อ้อนจะไหลลงมาจากบนเขาห้าสิบ
เป็นทางลงน้ำตกอีก
ห้าสิบปีใช่
โอ้โห
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยการปลูกสร้างสถานประกอบการโรงแรมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนช่องทางของน้ำ
ค่ะ
หรือขวางทาง น้ำ
อ่า
รวมไปถึงเศษปฏิกูลขยะมูลฝอยผมว่าป่าตองเนี่ยมหาศาล
ค่ะ
หลังจากที่ที่ฝนตกหรือเรียกฝนทิ้งช่วง ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยน้ำมันก็จะลงตามปกติ
ค่ะ
ภาษาเราเรียกน้ำท่วมขัง
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่อุทกภัยหรือไม่ใช่น้ำท่วมเหมือนจังหวัดอื่นๆป่าตองหรือในในเมืองภูเก็ตก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ถนนที่ต่ำ น้ำตก ฝนตกวูบเดียวหนึ่งชั่วโมงติดก่อน
ค่ะ
ไม่ทิ้งช่วงแป๊บเดียวก็ท่วมครับแต่ท่วมขังแต่ถ้าฝนทิ้งช่วงก็จะลง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นมามีการทำความสะอาดโอ้โหกุศลธรรมผมไปเอาพวกขยะตามท่อ เอาไปขายได้เลยขยะเยอะมาก
ค่ะ
เศษปฏิกูล
แต่ว่ามันท่วมอยู่นานไม่เห็นเขาบอกว่าไม่นานมันก็ลงไม่ใช่เหรอ
ไม่นานครับก็ประมาณถ้าฝนทิ้งช่วงเอาง่ายๆครับภาพที่เรานำเสนอหลายคนบอกโอ๊ยไม่ชินอีกเหรอ
ค่ะ
พี่ก็ลงมาถ่ายไม่ชินอีกเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ท่วมอีก
ค่ะ
คือมันเป็นน้ำท่วมขังไม่ไม่ได้น้ำอุทกภัยอย่างที่เราเห็นนะครับเนี่ยฮะรถของกลางที่จากอุบัติเหตุจากนู่นนี่นั่น
ค่ะ อืม
ก็อยู่อย่างเงี้ยครับ
ก็ขอให้
ขอให้เขาชิน
<laughs> แก้ปัญหาได้ในเร็ววันว่าอ่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์อย่างที่บอกเอาเตรียมหมวกกันน็อกเฮ้ยเตรียมเตรียมหมวกกันน็อกมาใส่
เอ๊ะเดี๋ยวเนี่ยไอ้หมวกกัน ไม่ที่จะใส่หมวกน้อยพวกพวกแก๊งหมวกกันน็อกป่ะพวกเก็บเงินเก็บดอกเบี้ยป่ะหรืออะไร
ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยวพอพี่ใส่ปุ๊บลูกจะช่วงเบรกจะให้พี่กอล์ฟไปตามเก็บตังค์เลย
เออนี่ไงผมถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไป
อ่ะ อ่ะสวมสวม
ไปเก็บดอกเบี้ยก่อน
ไม่ใช่หลอกให้พี่กอล์ฟใส่คนเดียว อ่ะรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเข้าสู่ช่วงสนทนากันค่ะ
สนับสนุนโดย
Yesterday ร้อยหกจุดห้า ร้อยหกจุดห้า เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง